ก็สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับวันนี้พบกับผม DecoNic อีกครั้งนะครับกับเกม Warframe แม่ครั้งที่แล้วเล่นไม่มันครับครั้งนี้ครั้งที่สองฮะ login เลย ลองแล้วลองอีกนะฮะ login อืม หมุน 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 อ่ามาแล้วฮะ ยังออนไลน์อยู่ ครั้งที่แล้วเล่นอยู่ Saturn นี่ไง ชื่อด่านอ่านว่าอะไรวะ เอ่อ อาเฮีย <laughs> อ่านถูกป่าวะ Play now อ่า ลองจะเข้าไปฮะ โห difficult สาม แม่งยากเปล่าวะ น่าจะยากนะครับ แล้วกูจะเล่นไงเนี่ย เอ้ย เอ้า โผล่มาเจอโจทย์เลย
Intelligence files are stored on separate data units throughout the ship.
เราต้อง เตรียมพร้อมนะฮะ
We need all the units before we can begin decryption on the data.
จ๊ะเอ๋ อี อีอี
Get out there and find them.
ยิงก่อนเลยฮะ
Keep moving. None of the ship's scanners have detected you.
ไปจะไป ไหน
They spotted you.
เอ๊ะอี
Get ready for a fight.
ยิงยิงยิงอ่ามีเกาะฮะ มีเกาะ ฟันดีกว่า ฟันเลยเพื่อความรวดเร็วเพื่อความรวดเร็วอีอีบูบูสนันฟัน ฟัน เอ้ยเอ้ยสีแดงแล้ว สีแดงแล้ว สีแดงแล้ว เฮ้ย เออ mission fail เอาอะไรวะ เอ้า นี่มัน ด่านมันยากหรือกูโง่วะ เอ่อ นูมา สงสัยต้องหาเพื่อนละฮะ อ่า นี่ไง มีหนึ่งคน ไดโอน นี่กูอ่านถูกหรือเปล่าวะฮะ ถูกไม่ถูกช่างมันฮะ มีเพื่อนไหนก็ดีเหมือนกัน จะได้ช่วยกัน อ่า ชุดเขียว เอ้ย จะไปไหนรอด้วย นี่มัน quest อะไรวะ อันนี้เครื่องอะไรอ่ะ ฟันได้เปล่า อ่า ซาโบริก ชื่อเขาซาโบริกนะฮะ เอพอยต์
Very impressive, Tenno. You held them all back.
อื มชุดเกราะสีแดงซะด้วยเป็นสีที่โปรดปราน
Time to get out of here.
เฮ้ย ใครฆ่าไปวะ โดดด้วย อืม หลังหัก น่าจะเป็นทางนี้นะฮะ เอ้ย จะไปไหน ประตูปิด อืม ไม่ปิด Get to the เอ้า อ่านไม่ทัน อย่าบอกนะเฉลี่ยภารกิจละ เอ้า นี่กูมาตอนจบแล้วเนี่ย Mission complete เฉยเลยกูมาทำไม
We're done here. The extraction team will take over from here.
วะ
Time to evacuate.
โอ้ แต่ก็ดีเหมือนกันนะครับ มาปุ๊บผ่านปั๊บ หนึ่ง ซาโบลิกนะฮะ ดัน กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย เห็นไหมครับ นูมา ไปด่านอื่นเดี๋ยวไปเมอร์คิวรีดู เมอร์คิวรีก็ชนะหมดแล้วนะฮะ วีนัสล่ะ นี่มีสองคน ร่วมจอยด้วยนะฮะ อ่า สามละ ด่านจะเริ่มภายใน สี่สิบ วินาที อืม ซิทรีน ชื่อด่านซิทรีนนะฮะ อ่ะ อ๋อ ซาโบลิกมาอีกแล้ว ตามมาหลอกหลอนอยู่ได้ เอ้ย ค้าง อ่า มาละ เจอ difficult สามอีกแล้วฮะ ไม่เป็นไร เรามีเพื่อน นะฮะ อ่า
Disabling the reactor core on this ship will cripple its operating capacity. Find it and take it out.
วิ่ง
Keep going.
อืม เขา บอกเดินตามผู้ใหญ่
Nobody knows you're on this vessel.
หมาไม่กัดนะฮะ
Something's wrong. There's a heavy unit approaching.
เครดิตบวกสิบหก เฮ้ย ไปทำอะไร ทำอะไร อ่ะฮะ ทำอะไร ยิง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  ใครติดหลังวะ
You're on the sensors now.
อ๋อ ฟันด้วย ฟันด้วย ร่วมแจม ร่วมแจม นี่ เราเป็นคนปิดงานนะครับ แล้วเมื่อกี้ใครเปิดวะ อี ขาดเลย เอ้ย เอายิงไม่โดน อี ฟันดีกว่า เอามาเกะกะทำไมวะเนี่ย อ่า ถังเชื้อเพลิง อี โดดยิงเลย เอารีโหลดอีกแล้ว อ่ะ อ่ะ ยิง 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 จุดสามฮะ ขอฟันเถอะ ขอฟันหน่อยเถอะ อื้อ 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 สับ สับ อ่ะเดี๋ยวผมยิงได้บอกว่าฮะ ยิงไม่ได้ฮะ ฟันแล้วกันเออ เออ ฟันแหลกฟันแหลกฟันไม่ไม่โดนสักคนเลยฮะ ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ ยิงก่อน แล้วทำไมมืดอย่างนี้วะ เปิดไฟหน่อยดิเฮ้ย อือโดด โดด โดดข้ามอี นี่กูทำอะไรวะ โดด โดดข้าม เอา เอาขาจุกไปในกล่องเฉยเลย บักนะฮะ เอ้ยยืนทำอะไรวะ เก็บของเหรอ เก็บด้วย เอา shotgun เหรอ แต่เรามีไรเฟิลนี่หว่า นี่กระสุนไรเฟิล เต็มซะฮัน เอ้ย บัก โหลดด้วยดิเฮ้ย แล้วมันทิ้งกระสุนอะไรวะ อ่า เอ้ย ไปก่อนกูเลย นี่ ลงมา เราจะเจอกับ ไม่เจออะไรฮะ เฮ้ย อะไรใครสะกิดหลัง ไม่มี สงสัยคิดไปเอง อ๋อ ลงเหรอ นึกว่าขึ้น อืม ชุดเกราะเท่ดีฮะ เหมือนโปรโตไทป์เลย
Target found. Destroy it.
นี่อะไรอ่ะ
Try to get behind them. We'll flank them out.
เฮ้ย อะไรวะ Destroy the Picture
Stay close to the walls.
เฮ้ย ยิงไม่โดน ว่าวเหรอ ว่าวเหรอ มานี่เลย มานี่ มานี่ ยิงแล้วกัน ไล่ฟันคงไม่ได้ผลนะฮะ เอ้ย แฮกอีกแล้ว เจอแฮกฮะ เอ้ย เอ้ย เออ ว่าจะไม่ทันซะละ
Breach complete. We're free to proceed.
คอมพลีทแล้ว เอ้ย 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 ฟัน ฟันฮะ ฟัน ตายยากจริงวะ ยิงระยะไกลฮะ เอ้ย โห ใช้ skill โหดอะ เอ้ย เอ้ย ฟัน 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 นี่ ทำไมตายยากงี้ ให้ตายเถอะซาร่า เอ้ย ฟันอะไรวะ อ๋อ นี่กูจะปิดงานซะหน่อย เอ้ย ใครจะแฮก อ่า คุณแฮกแล้วกันครับ ผมแฮกบ่อยแล้ว เอ้ย โอ้โห
Target destroyed. Proceed to the extraction point.
ไอ้นี่ก็พากูโดด อืม ฟัน อ่า ไปไหนต่อครับ ขึ้นบันไดไป นี่ปลดล็อกแล้ว เฮ้ย รอด้วย รอด้วย อ่า
I'm detecting a large security force heading your way. It's the Grineer.
รีโหลดก่อนฮะ อืม บูสนั่นฮะ อุ้ย ยิง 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 ยิงแหลก ยิงแหลก เอ้ย นั่นอะไรอ่ะ เครื่องปั่นไฟฟ้า ผลิตบวกห้า อี นี่กะจะฟันก็ฟันไม่โดน อืม ยิง ยิง ทำไมกระตุกวะ ยิงระยะไกล ยิงระยะไกล โชว์ความเทพ อี อ่า เหลือแบบ นี่ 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 ขอฟัน ขอฟันหน่อย ขอฟันหน่อย เออ เออ เอ้ย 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 นี่ ชุดเกราะเลยสีบวกห้า อ่า เดี๋ยวเรา เราเราช่วยเพื่อนไปด้วยนะฮะ อ่า เต็มร้อยแล้ว ยิงระยะไกลอีกแล้ว ทำไมไม่ยิงเราวะ เอ้ย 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 บวกสาม บวกหก บวกสาม อ่า เอ้ย มีโล่เหรอ มีโล่เหรอ ดักไปฟันข้างหลังเลยฮะ อย่างนี้ อ่า ฟันช่วยกันเลย ขอฟัน เอาตายก่อน
Warning. Heavy Grineer approaching.
ล็อก
Marines inbound.
อย่าบอกนะหาที่แฮกอีกแล้วอ่ะ ฟัน ฟัน เอา นี่โดนอะไรวะ ยังไม่ทำอะไรเลย อืม ยังไม่เปิด <coughs> ไม่ค่อยสบายนะ ล็อกดาวน์ active อืม
Combat Formation Bravo.
เอ้ย โอ้ย ค้างซะงั้น แล้วใครไม่ยิงอะไรวะ ตรงนี้เหรอ เอ้ย นั่นไง แล้วเสียงใครอ้วกวะเฮ้ย แอะ อ้วกอีกละ
He's here.
แถวนี้มีอะไรเก็บหรือเปล่า อึด Energy full พลังงานเต็มแล้ว ฟันอะไรขอฟันด้วย ถ้าตกลงไปตรงนี้ไฟจะช็อตตายหรือเปล่าวะ ไม่ลองดีกว่าฮะ งั้นก็ไปละ ไปไหนวะ ประตูเปิดแล้วเหรอ เฮ้ย ตามมาประตูเปิดแล้ว อ้าว ไม่ใช่นะฮะ อุ้ย มันติดตรงเนี้ย เอ่อ Find and Access Panel อะไรวะ อ่านไม่ทัน
Doors are all locked. Time to break in.
ก็แง่ดิ อ่า จัดการเลยฮะ เอาดิ อ่า เดี๋ยวรอเขาแฮกเสร็จก่อนฮะ นี่ให้กำลังใจ ให้กำลังใจ ให้กำลังใจ อ่ะ ฮะ
Override complete. Move on.
He's here.
ขอเปิดก่อนเลย ขอเปิดก่อนเลย เอ้า ประตูปิด รีโหลดอีกแล้ว ทำไมเกมนี้รีโหลดนานจังวะ ยิง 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 อันนี้ก็ฟันอย่างเดียวไม่ช่วยกันยิงเลย แล้วมึงจะสมุไรไปไหน
There are Grineer Marines all over.
แล้วเพื่อนคนที่เหลือล่ะ อ่า มาละ อ่า เจอทางออกแล้ว Get the extraction point เดี๋ยวรออีกคนนึงฮะ นี่ทำอะไรไปขี้มาเหรอฮะ โอ้โอ้ โดดไปเลย อย่างเท่อะ เอาไปตกที่ไหนวะเนี่ย เอาขึ้นใหม่เลยเมืองโอ้ แล้วมันจะเท่ทำไมวะ กด F เปลี่ยนปืน ยังไม่ลองเลย ยิงปืนเล่นอ่ะ อ่ะ ยิงเล่น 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 มึงตาย มึงตาย ดิ อ่า mission complete แล้ว
Mission complete. Excellent work, Tenno.
เอ็ม เค วัน Ration เพิ่มอีกหลอดนึงฮะ Reward หกร้อยห้าสิบ อะไรวะ Item Obtain เสร็จแล้วฮะ อ่า ผมก็ทดลองให้ดูด่านหนึ่งนะฮะ Mission Complete แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดี บ๊ายบาย